ราคาเหรียญ Umayyad Gold Dinar มีราคาประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดสามศูนย์ ล้านบาท สถานที่เก็บสะสมเหรียญ Umayyad Gold Dinar เหรียญ Umayyad Gold Dinar ถือเป็นสมบัติทางประวัติศาสตร์และศิลปะที่สำคัญ จึงมีการเก็บรักษาไว้ในหลายสถานที่ทั่วโลก เพื่อให้ผู้สนใจได้ศึกษาและชื่นชม โดยทั่วไปแล้วเหรียญโบราณเช่นนี้จะถูกเก็บรักษาไว้ในสถานที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคตะวันออกกลางและยุโรปมักจะมีการจัดแสดงเหรียญโบราณรวมถึงเหรียญ Umayyad Gold Dinar เพื่อเป็นการศึกษาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม พิพิธภัณฑ์เหรียญ พิพิธภัณฑ์ที่เชี่ยวชาญด้านเหรียญ โดยเฉพาะจะมีคอลเลกชันเหรียญโบราณที่หลากหลายและครอบคลุม พิพิธภัณฑ์อิสลาม พิพิธภัณฑ์อิสลามหลายแห่งจะมีการจัดแสดงเหรียญ Umayyad Gold Dinar เนื่องจากเป็นเหรียญที่มีความสำคัญทางศาสนาอิสลาม สอง คอลเลกชันส่วนตัว นักสะสมเหรียญ บุคคลที่ชื่นชอบการสะสมเหรียญโบราณมักจะมีการสะสมเหรียญ Umayyad Gold Dinar ไว้เป็นสมบัติส่วนตัว สถาบันการเงิน บางครั้งสถาบันการเงินขนาดใหญ่ เช่นธนาคารกลางหรือกองทุนรวม จะมีการสะสมเหรียญโบราณเพื่อการลงทุนและการจัดแสดง สาม ห้องนิรภัย ธนาคาร เหรียญที่มีมูลค่าสูงมาก อาจถูกเก็บรักษาไว้ในห้องนิรภัยของธนาคารเพื่อความปลอดภัยและป้องกันการสูญหาย บริษัทประกันภัย บริษัทประกันภัยบางแห่งก็มีบริการให้เช่าห้องนิรภัยสำหรับเก็บรักษาสิ่งของมีค่ารวมถึงเหรียญโบราณ สี่ สถานที่อื่นๆ มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยบางแห่งที่มีคณะประวัติศาสตร์ หรือโบราณคดีอาจมีการเก็บรักษาเหรียญโบราณไว้เพื่อการศึกษาและวิจัย วัดและมัสยิด บางครั้งวัดและมัสยิดเก่าๆ อาจมีการเก็บรักษาเหรียญโบราณที่เกี่ยวข้องกับศาสนาไว้ ปัจจัยที่ส่งผลต่อสถานที่เก็บรักษา มูลค่า เหรียญที่มีมูลค่าสูงมากมักจะถูกเก็บรักษาไว้ในสถานที่ที่มีระบบรักษาความปลอดภัยสูง ความหายาก เหรียญที่หายากจะถูกเก็บรักษาไว้ในสถานที่ที่สามารถควบคุมการเข้าถึงได้ ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เหรียญที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มักจะถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์หรือสถาบันการศึกษา ข้อควรระวัง หากคุณสนใจที่จะชมเหรียญ Umayyad Gold Dinar ของจริง ควรตรวจสอบข้อมูลก่อนไปเยี่ยมชม เนื่องจากบางครั้งเหรียญอาจถูกเก็บรักษาไว้ในห้องนิรภัย และไม่เปิดให้ประชาชนเข้าชมได้เสมอไป คำแนะนำเพิ่มเติม หากคุณสนใจศึกษาเกี่ยวกับเหรียญ Umayyad Gold Dinar เพิ่มเติม สามารถค้นหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เช่น หนังสือและบทความ มีหนังสือและบทความวิชาการจำนวนมากที่กล่าวถึงเหรียญโบราณ เว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์ เว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์ต่างๆ ที่มีการจัดแสดงเหรียญโบราณ กลุ่มนักสะสมเหรียญ การเข้าร่วมกลุ่มนักสะสมเหรียญจะช่วยให้คุณได้พบปะกับผู้ที่สนใจในเรื่องเดียวกันและอาจได้รับข้อมูลเพิ่มเติม เหรียญ Umayyad Gold Dinar ประวัติและความสำคัญ เหรียญ Umayyad Gold Dinar เป็นเหรียญทองที่ถือว่ามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และศาสนาอิสลามอย่างมาก เหรียญนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงยุคของราชวงศ์อุมัย ซึ่งเป็นราชวงศ์อิสลามราชวงศ์แรกที่ปกครองดินแดนอาหรับและบริเวณใกล้เคียง ที่มาและความสำคัญ การเริ่มต้น เหรียญ Umayyad Gold Dinar เริ่มถูกผลิตขึ้นในช่วงปีคศหกเก้าหกหกเก้าเจ็ด โดยข่านอับดุลมาลิกบินมาวาน ซึ่งเป็นข่านคาลิฟแห่งราชวงศ์อุมัย การแทนที่เหรียญเดิม ก่อนหน้านี้เหรียญที่ใช้ในการค้าขายส่วนใหญ่ จะเป็นเหรียญของจักรวรรดิแบยและเปอร์เซียแต่ข่านอับดุลมาลิกต้องการสร้างสัญลักษณ์ของอำนาจอิสลาม และสร้างเอกลักษณ์ให้กับเหรียญของตนเอง คำจารึกบนเหรียญ เหรียญ Umayyad Gold Dinar มีคำจารึกที่เป็นภาษาอาหรับ ซึ่งเป็นการประกาศหลักความเชื่อพื้นฐานของศาสนาอิสลามเช่น ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และมุฮัมมัดเป็นศาสดาของอัลลอฮ์ สัญลักษณ์ของอำนาจ เหรียญนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ และความยิ่งใหญ่ของราชวงศ์อุมัย และเป็นการเผยแพร่ศาสนาอิสลามไปยังดินแดนต่างๆ การออกแบบ แม้ว่าเหรียญ Umayyad Gold Dinar จะได้รับอิทธิพลจากเหรียญของจักรวรรดิแบยแต่ก็มีการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์และแตกต่างออกไป ความสำคัญทางประวัติศาสตร์และศาสนา หลักฐานทางประวัติศาสตร์ เหรียญ Umayyad Gold Dinar เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญในการศึกษาเกี่ยวกับศาสนาอิสลามราชวงศ์อุมัย และการพัฒนาของระบบเศรษฐกิจในยุคนั้น สัญลักษณ์ทางศาสนา เหรียญนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ทางศาสนาที่สำคัญสำหรับชาวมุสลิมทั่วโลก เนื่องจากเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อและความศรัทธาในศาสนาอิสลาม มูลค่าทางโบราณคดี เหรียญ Umayyad Gold Dinar ที่มีสภาพสมบูรณ์ และหายากมีมูลค่าทางโบราณคดีสูง และเป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญทั่วโลก สรุป เหรียญ Umayyad Gold Dinar ไม่เพียงแต่เป็นเหรียญทองที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ ศาสนา และวัฒนธรรมที่สำคัญของโลกอิสลามการศึกษาเกี่ยวกับเหรียญนี้จึงช่วยให้เราเข้าใจถึงประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของโลกอิสลามได้ดียิ่งขึ้น หากคุณสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหรียญ Umayyad Gold Dinar สามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากแหล่งข้อมูลต่อไปนี้ หนังสือ หนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อิสลามหรือเหรียญโบราณ เว็บไซต์ เว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์ หรือเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับเหรียญโบราณ บทความวิชาการ บทความวิชาการที่เกี่ยวข้องกับเหรียญ Umayyad Gold Dinar คำแนะนำเพิ่มเติม การศึกษาเหรียญ หากคุณสนใจศึกษาเหรียญโบราณอย่างจริงจัง ควรศึกษาเกี่ยวกับเทคนิคการตรวจสอบเหรียญการจำแนกประเภทของเหรียญและการประเมินมูลค่าของเหรียญ การสะสมเหรียญ หากคุณสนใจสะสมเหรียญ Umayyad Gold Dinar ควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญแต่ละชนิดอย่างละเอียด เพื่อให้ได้เหรียญที่มีความแท้จริง และมีมูลค่า การดูแลรักษาเหรียญ เหรียญโบราณควรได้รับการดูแลรักษาอย่างถูกวิธีเพื่อป้องกันไม่ให้เหรียญเสียหายหรือเสื่อมสภาพ เหรียญ Umayyad Gold Dinar มีหลายแบบและหลายรูปแบบ เนื่องจากถูกผลิตขึ้นในช่วงเวลาที่ยาวนาน และมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง และศิลปะหลายครั้งการจำแนกประเภทของเหรียญเหล่านี้สามารถทำได้หลายวิธี เช่น ตามปีที่ผลิต เหรียญแต่ละปีจะมีลักษณะและรายละเอียดที่แตกต่างกันเล็กน้อย ตามสถานที่ผลิต เหรียญที่ผลิตจากโรงกษาปณ์ที่ต่างกัน ก็จะมีลักษณะแตกต่างกัน ตามผู้ปกครอง ในแต่ละยุคสมัยของผู้ปกครองก็จะมีการออกแบบเหรียญที่แตกต่างกัน เพื่อสะท้อนถึงอำนาจ และความยิ่งใหญ่ของผู้ปกครองนั้นๆ ตัวอย่างเหรียญ Umayyad Gold Dinar ภาพนี้เป็นตัวอย่างของเหรียญ Umayyad Gold Dinar ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสวยงามของลวดลายและอักษรอาหรับที่สลักอยู่บนเหรียญ ปัจจัยที่ส่งผลต่อความแตกต่างของเหรียญ วัสดุ เหรียญ Umayyad Gold Dinar ส่วนใหญ่ทำจากทองคำแต่ก็อาจมีการผสมโลหะอื่นๆเข้าไปบ้าง น้ำหนัก น้ำหนักของเหรียญอาจแตกต่างกันไปเล็กน้อยขึ้นอยู่กับช่วงเวลาและสถานที่ผลิต ขนาด ขนาดของเหรียญก็อาจแตกต่างกันไปเช่นกัน ลวดลาย ลวดลายบนเหรียญจะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยและสถานที่ผลิต อักษร อักษรที่สลักบนเหรียญจะเป็นภาษาอาหรับและจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย ความสำคัญของการจำแนกประเภทเหรียญ การจำแนกประเภทของเหรียญ Umayyad Gold Dinar มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการศึกษา ประวัติศาสตร์ ศาสนา และศิลปะของโลกอิสลาม นอกจากนี้ยังมีความสำคัญต่อนักสะสมเหรียญในการประเมินมูลค่าและความหายากของเหรียญแต่ละเหรียญ การสร้างเหรียญ Umayyad Gold Dinar กระบวนการสร้างเหรียญ Umayyad Gold Dinar นั้นค่อนข้างซับซ้อนและอาศัยทักษะช่างฝีมือในสมัยนั้นแม้ว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันจะแตกต่างไปมาก แต่เราสามารถประมาณการขั้นตอนการผลิตได้ดังนี้ หนึ่ง การเตรียมทองคำ การหาแหล่งทองคำ ทองคำจะถูกขุดมาจากเหมืองทั่วอาณาจักรอุมัย การหลอมทองคำ ทองคำดิบจะถูกนำมาหลอมให้บริสุทธิ์และได้รูปร่างที่ต้องการ สอง การสร้างแม่พิมพ์ การออกแบบลาย ช่างฝีมือจะออกแบบลายที่ต้องการจะประทับบนเหรียญ ซึ่งมักจะเป็นอักษรอาหรับที่สื่อถึงความเชื่อทางศาสนาอิสลาม และชื่อของข่านคาลิฟ การแกะสลักแม่พิมพ์ ลายที่ออกแบบจะถูกแกะสลักลงบนวัสดุแข็งเช่นหิน หรือเหล็กเพื่อใช้เป็นแม่พิมพ์ สาม การหล่อเหรียญ การเททองคำลงในแม่พิมพ์ ทองคำหลอมเหลวจะถูกทะเลงในแม่พิมพ์ที่เตรียมไว้ การทำให้เย็น ทองคำจะค่อยๆเย็นตัวลงและแข็งตัวเป็นรูปเหรียญ สี่ การตัดแต่งและขัดเงา การตัดแต่งเหรียญที่หล่อออกมาอาจมีส่วนที่เกิน หรือไม่สมบูรณ์ ช่างฝีมือจะทำการตัดแต่งให้มีรูปทรงที่ถูกต้อง การขัดเงา เหรียญจะถูกขัดเงาเพื่อให้มีความสวยงามและเงางาม ห้า การตรวจสอบคุณภาพ การชั่งน้ำหนัก เหรียญแต่ละเหรียญจะถูกชั่งน้ำหนักเพื่อให้มั่นใจว่ามีน้ำหนักตามมาตรฐาน การตรวจสอบลาย ลายที่ประทับบนเหรียญจะถูกตรวจสอบว่าถูกต้องและชัดเจน เครื่องมือและเทคโนโลยีในสมัยนั้น เตาหลอม ใช้สำหรับหลอมทองคำ ค้อนและสิ่ว ใช้สำหรับแกะสลักแม่พิมพ์ แม่พิมพ์ ทำจากวัสดุแข็งเช่นหินหรือเหล็ก เครื่องชั่งใช้สำหรับชั่งน้ำหนักเหรียญ ราคาเหรียญ Umayyad Gold Dinar มีราคาประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดสามศูนย์ ล้านบาท สถานที่เก็บสะสมเหรียญ Umayyad Gold Dinar เหรียญ Umayyad Gold Dinar ถือเป็นสมบัติทางประวัติศาสตร์และศิลปะที่สำคัญ จึงมีการเก็บรักษาไว้ในหลายสถานที่ทั่วโลก เพื่อให้ผู้สนใจได้ศึกษาและชื่นชม โดยทั่วไปแล้วเหรียญโบราณเช่นนี้จะถูกเก็บรักษาไว้ในสถานที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคตะวันออกกลางและยุโรปมักจะมีการจัดแสดงเหรียญโบราณรวมถึงเหรียญ Umayyad Gold Dinar เพื่อเป็นการศึกษาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม พิพิธภัณฑ์เหรียญ พิพิธภัณฑ์ที่เชี่ยวชาญด้านเหรียญ โดยเฉพาะจะมีคอลเลกชันเหรียญโบราณที่หลากหลายและครอบคลุม พิพิธภัณฑ์อิสลาม พิพิธภัณฑ์อิสลามหลายแห่งจะมีการจัดแสดงเหรียญ Umayyad Gold Dinar เนื่องจากเป็นเหรียญที่มีความสำคัญทางศาสนาอิสลาม สอง คอลเลกชันส่วนตัว นักสะสมเหรียญ บุคคลที่ชื่นชอบการสะสมเหรียญโบราณมักจะมีการสะสมเหรียญ Umayyad Gold Dinar ไว้เป็นสมบัติส่วนตัว สถาบันการเงิน บางครั้งสถาบันการเงินขนาดใหญ่ เช่นธนาคารกลางหรือกองทุนรวม จะมีการสะสมเหรียญโบราณเพื่อการลงทุนและการจัดแสดง สาม ห้องนิรภัย ธนาคาร เหรียญที่มีมูลค่าสูงมาก อาจถูกเก็บรักษาไว้ในห้องนิรภัยของธนาคารเพื่อความปลอดภัยและป้องกันการสูญหาย บริษัทประกันภัย บริษัทประกันภัยบางแห่งก็มีบริการให้เช่าห้องนิรภัยสำหรับเก็บรักษาสิ่งของมีค่ารวมถึงเหรียญโบราณ สี่ สถานที่อื่นๆ มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยบางแห่งที่มีคณะประวัติศาสตร์ หรือโบราณคดีอาจมีการเก็บรักษาเหรียญโบราณไว้เพื่อการศึกษาและวิจัย วัดและมัสยิด บางครั้งวัดและมัสยิดเก่าๆ อาจมีการเก็บรักษาเหรียญโบราณที่เกี่ยวข้องกับศาสนาไว้ ปัจจัยที่ส่งผลต่อสถานที่เก็บรักษา มูลค่า เหรียญที่มีมูลค่าสูงมากมักจะถูกเก็บรักษาไว้ในสถานที่ที่มีระบบรักษาความปลอดภัยสูง ความหายาก เหรียญที่หายากจะถูกเก็บรักษาไว้ในสถานที่ที่สามารถควบคุมการเข้าถึงได้ ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เหรียญที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มักจะถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์หรือสถาบันการศึกษา ข้อควรระวัง หากคุณสนใจที่จะชมเหรียญ Umayyad Gold Dinar ของจริง ควรตรวจสอบข้อมูลก่อนไปเยี่ยมชม เนื่องจากบางครั้งเหรียญอาจถูกเก็บรักษาไว้ในห้องนิรภัย และไม่เปิดให้ประชาชนเข้าชมได้เสมอไป คำแนะนำเพิ่มเติม หากคุณสนใจศึกษาเกี่ยวกับเหรียญ Umayyad Gold Dinar เพิ่มเติม สามารถค้นหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เช่น หนังสือและบทความ มีหนังสือและบทความวิชาการจำนวนมากที่กล่าวถึงเหรียญโบราณ เว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์ เว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์ต่างๆ ที่มีการจัดแสดงเหรียญโบราณ กลุ่มนักสะสมเหรียญ การเข้าร่วมกลุ่มนักสะสมเหรียญจะช่วยให้คุณได้พบปะกับผู้ที่สนใจในเรื่องเดียวกันและอาจได้รับข้อมูลเพิ่มเติม ราคาเหรียญ Umayyad Gold Dinar มีราคาประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดสามศูนย์ ล้านบาท สถานที่เก็บสะสมเหรียญ Umayyad Gold Dinar เหรียญ Umayyad Gold Dinar ถือเป็นสมบัติทางประวัติศาสตร์และศิลปะที่สำคัญ จึงมีการเก็บรักษาไว้ในหลายสถานที่ทั่วโลก เพื่อให้ผู้สนใจได้ศึกษาและชื่นชม โดยทั่วไปแล้วเหรียญโบราณเช่นนี้จะถูกเก็บรักษาไว้ในสถานที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคตะวันออกกลางและยุโรปมักจะมีการจัดแสดงเหรียญโบราณรวมถึงเหรียญ Umayyad Gold Dinar เพื่อเป็นการศึกษาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม พิพิธภัณฑ์เหรียญ พิพิธภัณฑ์ที่เชี่ยวชาญด้านเหรียญ โดยเฉพาะจะมีคอลเลกชันเหรียญโบราณที่หลากหลายและครอบคลุม พิพิธภัณฑ์อิสลาม พิพิธภัณฑ์อิสลามหลายแห่งจะมีการจัด
ต่อไปมาดีมาดูเหรียญต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีรูปลักษณ์สวยงามนะครับ ผลิตเมื่อปีคริสต์คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ เหรียญนี้ ด้านหลังนะครับของเหรียญ ต่อไปมาดูเหรียญต่อไป อันนี้ก็มีรูปลักษณ์รูปทรงที่ใหญ่สวยงามเหมือนกันนะครับ ผลิตเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า นะครับ เหรียญนี้เก่าพอสมควรนะครับ ด้านหน้าด้านหลังของเหรียญนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้ก็รูปทรงสวยงามนะครับ ผลิตปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ สำหรับเหรียญนี้ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า อันนี้จะมีขอบข้างเหรียญเป็นแบบที่แตกต่างกันไปนะครับอันนี้เป็นเหรียญขนาดเล็กมากเลยนะครับ ขนาดจิ๋วเลยซูมให้ดูกันชัดๆนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญต่อไปมาดูเหรียญต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ เหรียญขนาดเล็กผลิตปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ สำหรับเหรียญนี้ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญต่อไปนะครับ อันนี้ก็ปี ปีคริสตศักราช สองพัน นะครับ กระไหลทองสวยงาม ซึ่งแต่ละประเทศก็ออกแบบเหรียญแตกต่างกันไปนะครับ มีบุคคลสำคัญอยู่บนพื้นเหรียญนะครับ ออกแบบลวดลายต่างๆที่แตกต่างกันไปครับ นี่เป็นเหรียญขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ เหรียญนี้ ด้านหน้าด้านหลังของเหรียญนะครับ